เอาละขึ้นบนเวทีจังสีว่าละแรกแหกมันยกอ่อย่อคู่แล้วแล้วหมอลำผู้ชายเพิ่นว่าไปแล้วขึ้นมาบนเวทีไหวจังสีมงคลเก่าอย่างสะกอนตามลำดับลำดาอย่างที่หนึ่งไหวแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่เป็นตนเข้าในศาสนาตรัสรู้วิชาดับขันกิเลสผู้ตั้งแต่ต้นเหตุจนกระทั่งถึงปลายพวกคุณตาคุณยายคงสิรู้ดีตัวอย่างที่สองไหวพระธรรมคำสอนสิ่งบ่ไงทำสัวคัดเก่าปัญญาตามพระศาสดาเทศนาสอนกล่าวอย่างที่สามไหวพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ดำรงศาสนา ปฏิบัติสืบมาถือศีลบ่ขาดอย่างที่สี่นี่ก็บ่ประมาทไหวบิดามารดาผู้ให้กำเนิดมาเป็นคนคือโมอย่างที่หาผู้ขาบ่ลบลู่ไหวครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนประทานความรู้แต่ตนอย่างที่หกนี่กะนี้บ่พ้นไหวเจ้าภาพศรัทธาที่จ้างหมอลำมาเสียบงานมวลซืนอย่างที่เจ็ดอื่นอื่นไหวคุณพ่อกำนันอบตคือกันทั้งเจ้าหน้าที่อย่างที่แปดสุดทีเกินพันละนะไหวผู้ฟังที่มาอังหมอซ้อซองหมอลำมากะเฮ็ดในมันทอละเต็มบาทเต็มโบสอย่าสิกันละสิอดเด้อใส่หำผีเด้อใส่หำผี
แม่นแม่แม่นแม่จงอางบ่พนาแม่นอยู่
เอาละมื้อนี้บุญหยังก็สิฮู้ดีตัวมื้อนี้ก็ขึ้น
งานหยังหมอลำบอยงานนั้น งานนั้น
บุญทำบุญแก่เขาแก่เขาหาผู้ใดว่าสันว่าแก่เขาหาเจ้าของพระพรเจ้าภาพแล้วว่า แล้วว่าแล้วตายไปแล้วยานบ่ได้ฟังหมอลำผู้ได้สิจ้างมามื้อนี้แก่เดี๋ยวนี้กาไปว่าตายไปแล้วปุ๊บไม่ได้กินข้าวแก่เจ้าของป้าว่าสันว่านี่ละงานแรกของโลกพี่น้องเอ้ยแก่เขาให้เจ้าของยานบ่ได้ฟ้อนหน้าเวทียานบ่ได้ทิปหมอลำก็เลยเฝ้าแจกไว้สันต่อไป พอจะภาพเอ้ยยายเจ้าตายง่ายเด้อให้อายุหอดเก้าร้อยเมียน้อยสี่พันเลย
โอ้ยสี่คนกับพ่อแล้วมันต้องสี่พันดอก
สี่คนกับพ่อแล้วพะนะวะ อันคอยหำสันสันของพ่อเจ้าภาพ ให้มันเงาตาบสาบคือไม่สาวต้อยบักม่วงเด้อพ่อเจ้าภาพเด้อ
โอ้ย
ประชาชนทั้งปวงไอไหลมาโฮมเจ้าขอให้เจ้าภาพใดมีใช้สิทธิโชคโลกอย่าพานมันอย่าตองมีนางนอง แม่ละก็นอนเลย แม่ละก็นอน โอ้ยละนาม
แม่สวีวันกับมาต้น
เอานี่ล่ะพี่น้องเนาะบอกกันแน่แง่กันไปน้ำขอบพระคุณทางเจ้าภาพหลายๆมื้อนี้ออกพรรษาลาพระเจ้าสุดสิ้นวันปวารณาเขาพรรษาเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเฝ้าท่านได้ไปนามาหลังอย่าสาวท่านได้คักปานันหมอแค้นโอยลงสะกอนเกี่ยวผู้ว่าหมอลำจังน้อยแล้วเขาจังค่อยยาวหาหมองลงหมองขึ้นหมองลงหมองปงหมองบ้างขึ้นพร้อมกันเอาพร้อมกันมวนพร้อมกันยาวพร้อมกันมันสิข้างสอดแกงแล้วกาเสียวหูแทงลูกดกเต็มทง เห็นบ่าวมาล่ำพูดดีๆสิโอ้ยผัวกูมานั่นตายแม่มันเถอะเนาะ
อาคือว่าโสดแม่คือว่าโสด
คือว่าโสด
โสดอยู่ทั้งเวทีกับโสดรับสมัครอีซี
เออ
หนึ่งผู้ขับรถ สองผู้ลำ สามเป่าแคน สี่มือกอง เออพอดีหากินแบบครอบครัว มาและก็เอากันในมะเหลี่ยงมันถั่วจะเพียงแค่เฮ้าแม่
ม่วนม่วน
แล้วเมียนมาโน่นายขันตูบทมาลำวงเกี่ยวย่อยพี่ใช่เอ้ยนี่ขันตูบทมาลำวงเกี่ยวย่อยเกี่ยวเธอเลี้ยงเดือนน้อยย่อยใหญ่อยู่บ่เศร้าพี่ผ่อนเลยสาวคำนางเพชรลามาจากกะบ้าอยู่พันโนนโปรดจงสงสารคนว่าในแอเดอร์ตอนนี้พี่สร้างเขาก็เผาผ่านยันสันใจมันหันจูบเจ้าคือน้ำลีพี
อีม่วนม่วนพี่น้อง ผู้ใดอยากจ้างก็จ้าง
รักนี้เอาช่างมีถูกแบบรักนี้มันช่างมีถูกแบบรักเจ็บแสบเหมือนเอามีดกรีดขาโปรดช่วยก็อยากให้มวยมรณานะโปรดช่วยอยากให้มวยมรณาจงแพ้ความเมตตาช่วยอุดหนุนจุนเจือสงสารน้องเถิดพี่แก้วน้องรู้สึกแล้วขอทีขอทีทุกอย่างมันก็ช่างอับปีสาวหมอลำคนนี้ได้แต่มองแล้วมองโอ้เอ๋ยไม่เคยรู้สึกพอเจอกันแล้วนึกว่าเราไม่น่าจะมีโอ้ยความระมาหนักอกเต็มทีอ้าวความระมาหนักอกเต็มทีโถไอพ่อกาปีทำน้องนี่อกตรมเธอจะละหันมาสักหน่อยส่งยิ้มเล็กน้อยน้องแต่ก็อย่าชื่นชมขอกราบสาธุอินพรม
ม่วนม่วนพี่น้อง
ขอกราบพิวรอินพรมให้เธอรักตาต้มจะถวยต้มไก่งวงบนบรรณสังเจ้าหลวงปู่
มันม่วนก็เลยอยากร้องพี่น้องม่วนม่วน
ขอที่ธรณีจงลงให้ลูกได้เป็นผู้จะเลี้ยงท่านบ้านข่าวเอาเด้อจากผู้ซองเอาเอาไม่มาละเยละบอลได้อย่าทำหน้าทาเฉยยาเบิดเจยตีตาเลยคือลายพี่ชายเอ้ยตายเพราะมีเมียชมเมียชมหมูเขาสิยันไหนจำหนึ่งเขาสิหาเอาไม่เฮ็ดกระลงคือกลัวมาดอกบัวไงเจ้ามาเศร้านาพอดีรักนี้เอาจะมีรูปแบบรักนี้เอาจะมีความสุขละละมาสนุกกันอยู่ในวงฟ้อนลามมาเตือนละพี่พรคนงามมาเตือนละพี่พ่องามคำมาฟ้อนมาลำมาฟ้อนมาลำไม่เป็นคู่เชียงใจ เสียงไฟละใสงามสาดส่องละขยับทำนองกระเสียงแคนแล่นแต่ละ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 หมอแค่กระเป๋าดีคักแน่เอ้าหมอแค่กระเป๋าดีคักแน่ส่วนผู้บ่าวติดแม่อย่าเฝ้าเมื่อก่อนเดิมเงินลำไปทำน้องลูกทุ่งน้องไม่ใช่ลูกกรุงลูกทุ่งชาวนา
หมอลำปังปอน้อยดาวเหนือกับหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่น
กินกุ้งละขน้อยปูป่า กินกุ้งละขน้อยปูป่าความรักนี้นาบอมีวันเปลี่ยนพันมาเถิดจงมาเคียงคู่กันน้องจะสร้างสวรรค์บอกให้มันทลาย
ผู้ใดจ้างก็จ้าง อันนี้คือหมอแคนอันนี้ก็หมอลำไส้อีหลีว่ะ
รักจริงจะไม่ทิ้งพี่แก้วน้องพูดไปแล้วไม่ใช่พูดลมลมรัก
อันนี้ก็หมอลำไส้ปังปอน้อยดาวเหนือ
กับน้องไม่มีทางคืนขบรับรองไม่อกตมจะต้องสมใจเธออันมาเด้อพี่พ่อสีทองของลำมา
อันนี้ก็ หมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่น
เด้อพี่พ่อสีทองของลำมาคืองามบ่แล้วมีแป้วอยู่บ่นอพี่ก่อนเอ้ยมาบอกว่าว่ามีผู้คนปานทรมานหัวใจมาเนาในนมเนื้อให้นางขอจังมานอใบเสือ
ลำสว่างลำ อันนี้ก็หมอแคนนิดหน่อยดาวสว่าง มือกลองกับมือท่อมก็คือ อ่าสุยังล่ะ
ให้สาวนางจันว่าขอใบเสือกระซุนซุนได้บ่ซุนซุนได้บ่ซุนซุนได้บ่กระซุนซุนได้บ่พ่อใจกันในยิ้มไอ้ยิ้มตีคิ้วสีสะลืง มักมาแค่มึงอย่าไปน้ำเขาบ่
<laughs> บอกแค่ตัวยัน
หมอแค่เลยให้หมอลำใบเสือกระซุนซุนได้บ่ซุนซุนได้บ่ซุนซุนได้บ่ซุน เอมันเปียกยานยานวะ ซุนซุนได้บ่พ่อใจกันในยิ้มไอ้ยิ้มตีคิ้วสีสะลึงล่างข้างหนึ่งก็ถึงเธอตลอดน้องขอนอนก่อจากคืนจะได้ไหมน้องน้องเอไม่ผมเพลงน้ำใจจะปิดไฟเปิดไฟให้ตามใจละพ่อคุณ ลำไปลำมาลำลำกระชิดน้องกินยากจนละพี่ยา
พี่น้องมวนค่ะมวน
มาฟ้อนอ่อนละถวยกวยขาบาแค่ม้วนลงมาแค่ม้วนลงมาให้คือละหงลำแคนสับแคนหรือจำบาแถมบาหรือว่าชอบสากาลิสกาหาบายเธอจะอย่าได้ทำยังไงเดียวคนอื่นแย่งไปประเดี๋ยวนั่งลองให้ใจจะขาดร้อนร้อนไอ้มาเดือก่อนพอทองผ่อนลำสีมาเดือก่อนพอทองผ่อนลำสีบายแต่หีตอนนี้นมนองอย่าบาย
เจ้าเจอแล้วมวน เอาไปและบัดนี้
หมอลำผู้หญิงจังไหนจังว่าจังสั่นแหม่
ให้บายต้านั่นนุ่มจะบาย
<laughs> ใบเบิ้งว่ามันเปลี่ยนไปสมปะน้อยเงินทั้งใจใบยะใบซื่อๆแก่เบิ้งพร้อมขัน ขันแก่เบิ้งแล้วขันยานมันบ่คักกลมลงดมน้ำ
เอาละละพ่อ